สาวเดือน หลายแห้งเป็นลอยๆเลยมูนี่
ป๊าด
หลายโพด นี่ โอ้ย
อุ้ยได้บายแล้ว
เขาลงใหญ่ออกเสย
นี่
โอ้ย
อุ้ยอายอุ้ยนี่นี่นี่อาย
ดอกกำลังงามเลย จีเต็มเลย
ว้าว อุ้ยอุ้ยสั่นเนี่ยได้เก็บเห็ดรุ่นละ
เชื้อนิดหน่อยเต็มเลยเนาะ
แม่นไหมสีน้อยเนาะ นี่หมเดียวเอง
ท่านเมิดเนาะสาวเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
อู้หลายแห่งพี่น้องสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนค่ะนี่ว่าคนเฉลียนมาเก็บเห็ดอยู่ป่าบ้านคนาหน่อยเนาะมาสำรวจเบิ่งป่าค่ะ
แมน อยู่ป่าบ้านคนาตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับผมวันนี้ก็ตกกับวันที่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
แม่นจ้ะ
โซนลางเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้ะ
มาเห็ดโซนลางด้วยครับผมพี่น้องเพราะว่า เขาได้อยู่เนาะโซนลางเนาะ
แม่นค่ะ
ติดติดบ้านเพิ่นนี่แหละครับผมเรียบหลุนบอกฝนสะเดือนครับผมหมานบ่หมานเนาะครับผม พอแล้วสะเดือน โมนาเสือ
อ๋อ
บ้านคนาตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
อืม เปิดสิ
วันที่สิบสาม พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมโซนลางเนาะ
เมียนจ้ะอะไรเด้อ
เอาเลย
นี่
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บเห็ดผึ้งเขาดงหน่อย
ว่าถึกว่าถึกค่ะอ้าว
กำลังออกเลยนี่
นี่อุ้ย
นี่เชื่อนี่น้อยก็มีนางนี่
ไหน
อันนี้เชื่อนี่น้อย
ว้าว
สามสี่ดอกแล้วนี่
อุ้ยนั่นนี่ไง
ดิ
นี่ค่ะเห็นบ่ พี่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 
เออ
โอ้ย นี่
หาเพิ่งทั่วนั่งครับทั่ว
โอ้มาคือกันนี่พี่น้องมาคือกัน
มาพี่น้องมาหาอะไรกัน
โอ้
โอ้ดอกไงก็มี โอ
นี้
ยกำลังแกงแสบ
กำลังแกงแสบ เขาเนื้อเขาหนัง
นี่ขาลายกับพ่อ
ว้าว ขาลายดอกแรกของเรา นี่จ้ะ
จุ่มเลย
สวยงาม
ออกไหมออกไหม
อีกค่ะอีก อีกอีก
นี่ขาลายดอกที่สองเท่าเพื่อน อย่างงามเลย
จอด ฝนตาดีแห้งแห้ง นี่จ้ะ ว้าว
ขาลายมาอีกแล้วพี่น้อง อืมนันทิลานันทิลา
ที่ล่า อย่าให้ย่าง ย่าง โอ้ย ว้าว นี่จ้า
ขาลายอีกแล้วนั่ง อุ้ยกำลังขึ้นเลย
อุ้ย งามงามงาม ไอ เป็นเป็นเลย
โอ้ยขาลายอีกแล้วบ่
แม่จ้ะ
โอ้ยังงามเลย อ๋อเอาเลยนะ โอ้ต้องแนมดีๆเนาะแนมยากยาก
แม่นค่ะ ใส่
ปลาเหมือดนะมือนี้
สีมันคือใบใหม่เลย
โอ้ยเห็ดเขากำครับผม เขากำก็ออก เห็ดขมนางนี่
ยังอ่ะ
เห็ดขม
อุ้ย
กำลังขึ้นเลย
โอ้นี่นี่นี่
จี้นิดหน่อยก็มีโอ้ยเป็นแถวไปเลยพุ่นน่ะพุ่นพุ่นน่ะ อะไรเนี่ยโอ้ยเป็นแถวเลย
ห้องผีก่อนห้องผีก่อน
เอาได้ก่อน
นี่ก่อนก็ได้
นะ
เดี๋ยวสิ อันนี้เดี๋ยวสิเหยียบ
ออกเป็นหมูเลยทีพี่น้อง
นี่ดีกำลังนี่มีเชื้ออยู่จ้า
แม่นจี้นิดหน่อยหลายคักเลย อุ้ยพี่จี้นิดหน่อยอีกง่างพุ่นนะพุ่น โอ้ยตุมุติมิเลย
ขม
โอ้ยดอกไง
อุ้ย ไอ้แห้งงาม
เก็บมา
นี่ นั่น
แกงขมๆอำลำเลย นี่กำลังกินนิดหน่อยเนาะ โอ้ยกำลังกินนิดหน่อยเต็มเลย
ดีดี
นี่ครับผม นี่ กำลังหน่อยหน่อยแห้งเนาะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
หาผู้หญิงนะหาผู้หญิง เห็ดขมออก ออกไม่พร้อม
แม่นจ้ะ
ไปดอกเลยนะ
นี่ไง อืมถึงขมออกด้วย
เห็ดขมออกใหม่เลยเนาะ พุ่นพุ่น โอ้ยดอกยังงามเลย
ว้าว เนี่ยนะ โอ้ไม่ได้ใส่ถุงมือลืม
หมูติมิอยู่
เนี่ยนี่นี่นี่
เชือเต็มเลยเนาะ โอ้ดอกไงก็มีโอ้พุ่นดอกน้อยนะ
ใช่จ้ะ
พุ่นอีก
นี่ ใส่ถุงมือล่ะลืมเลยค้างเดียว
อืมกำลังขึ้นนิดหน่อยเนี่ย
เอาไว้บ่เอาไว้ไว้ไว้
เอาไว้เนาะหน่อยแห้งเนาะ
เอาไว้ไว้ไว้
โอ้มะนาวงามคักเลย นี่ ตุมุเลย
อู้
โอ้ยยังงามเลยเนาะ
งามไหมจ้ะ
บวกเลย
ถึงขม อืม
เดี๋ยวดอกขึ้นใหม่เลย
นี่ ผู้ใด
เป็นแถวเลย
ว้าย
เป็นแถวเลยนะ
ว้ายสุดยอดเลย
เรียงกันไปเลยพี่น้อง
แม่นแม่น อีกหน่อยอีกหน่อย
ดอกไงเพิ่น
แม่นจ้ะ
เฮ้ย แถวโอ้ยสะเทือนมันเหยียบแล้วพ่อ
ฮะ
พี่พี่เป็นแถวเลย ไอ้
น้อยน้อย
หน่อยแห้งบ่
เอาไว้ก่อนเนาะ
หน่อยคนหน่อยแห้งโบกไว้โบกไว้
พวกไว้กับหาบ่พ้อเด้
โอ ย โอ้ยอย่าว่าวเลยเป็นแถวเป็นจุ่มเลย โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยยังงามเลย
งามอีหลี
นี่ครับผม
สีม่วงเลยจ้า
สีม่วงเลยขึ้นไม้เลย เอาเลยนั่งบาน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาม อันนี้อันนี้เอาไว้
ไปแถวเลย พี่พี่พี่
อุ้ยมีสีหัวสีคนละสี
สีม่วง สีขาวก็มี
แม่น
อุ้ยเต็มไปเบิด
เอาไปก่อน
พี่พี่น้องเต็มไปเบิดครับผมพี่ นี่
เป็นยังหน่อยเนาะ
แมน
กำลังขึ้นไหม
ตาลายนี่เด้อ อุ
นาน้
ยงามแห้งดูกระดาษคุณคุณนะ
เอาเลย ตัวนี้เด้อ อืม
อุ้ยพูดอีก
เฮ้ย
พูดข้างหน้านั่น พี่ อุ้ยหน่อยแห้งนั่ง อุ้ยเป็นแถวๆเลยพี่แต่หน่อยแห้ง
หน่อยแห้งว้าวว้าว ปล่อยปล่อย
หรือหาดอกไงเพิ่น
อุ้ยมัน
อุ้ยเป็นแถวเป็นแถวเลย
เอาอันนี้คือหัวแดงไก่
โอ้โห
อันนี้พันหัวแดง
นี่พี่น้องเป็นแถวครับผม
นี่นี่
นี่นี่น่าเขาด้วย
นี่ พามา
โอ้ไปตะปู โอ้
ว้าวอุ้ยถือดอก
ย กำลังกรอบนั่น
แม่นเลย เอาไว้ดอกนี่ ไว้ อีหยังอ่ะปุ่น
หาพี่หน้าพี่ อืมเขาลงห้อยนั่ง
นี่ของแซ่บ อุ้ยงามงามเห็นบ่
เห็น บางภูมิน้อย
ว้าว
เดียว
เหลือง
โอ้ยเขาลงหน่อยนะ
เดี๋ยวตัวนี้ได้หน่อยนะ
เออมาเก็บมาเลย เป็นแถวเลยครับผม
อุ้ยอันนี้หัวดำงามเฮีย อุ้ยอุ้ยสั่นเนี่ยได้เก็บเห็ดดุนละ
เชื้อน้อยๆเต็มเลย
แม่นไหมสีน้อยเนาะ
ปีหน้า
อุ้ย
เอาถึงบ่
สองดอกสองดอก
ปลาอยากหกจังหน่อย
เฮ้ย สุดยอดเลย
เชื้อเป็นขาวๆเลยเนาะนี่ครับผม เชื้อนี้หน่อยเต็มเลยนี่ หลายเติมเลยครับ สาวเดือน เขาดงไง
ฮะ
นี่
อุ้ยไอ้
บ่อยากสิเสือเนาะ
บ้า
เขาดงไงออกแล้วครับผม โอ้ย
อุ้ยได้บายแล้ว
เขาดงไงออกเสย
นี่อุ้ยนี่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 
งามแห้ง แม่นกำลังสอด
อุ้ย
นี่ให้เสือให้เอาเบิ่งแน่
นี่นี่ตานี่นี่
นี่กำลังขึ้นครับผม
นี่น้อยนี่
อุ้ยดอกงามแห้ง
แม่นอืม
สองดอกแรกเลยนี่เขาดงไง
แม่น ออกเร็วออกเร็ว
ออกแล้วหาเบิ่งเสือเดือนหาเบิ่งอีก เขาดงไงนะ
โอ
คือหลง้ปลางางอยู่ซั่น
ของแท้
พูนขาเพิ่นอยู่คุณ
ใครล่ะ อยู่ทางไหนอู้ยหยังล่ะเพิ่นกินขาบมานี่
พูนขาเพิ่นนี่คุณ
โอ้นี่ดี
ขาไปโหนเลย บาดเสาเดือน
อุ้ยใหญ่
มาแล้วครับผม
สุดยอด
นี่ที่ตำหานี่ เขาลงใหญ่อู
อืม อุ้ยของ
้ลำขา
สุดยอดเลย
สุดยอดตรงนี้มูเหรอฮะมึง พอเรื่อยๆแล้วครับผม เสาเดือนเบิ่งหยังนี่ อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อเบิ่งอะไรอย่าปากเด้อ
เออโอ้ย
โอ้โห
ปาด
โผดโพแห้ง
เฮ็ดยังไงนี่
วางมือให้เบิ่งแหน่
โอ้ยเบิ้ง
อุ้ยเห็ดผึ่งตองครับผม
ปา ด ปาด
สีดอกแกงหนึ่งเลยนี่
เฮ้ยเร็วเลย
โอ้โห
เอ้ย
สุดยอดแห้ง
อืม
ดอกใหญ่คักแน่เอ้ากิ่งตีลังกาเลย
เฮ้ย อุ้ย
วางมือใส่เด้กอเพิ่น้
โอ ยโอ้ย
อ
น้ำแห้งเนาะ
ุ้ยดอกใหญ่แห้งเนาะ
แมน นี่
อุ้ยขากรอบๆเลย น
อืม
ี่
สุดยอดเลย้อุ้ย
อุ ยไปภูเถาแกล้งเฮา
แมนเขาเนื้อเขาหนังดีเด้นี่
โอ้โหสุดยอดเลย
โอ้ยกิ่งครูเลย
กิ่งขูดหูเลยใหญ่แห้ง
โอ้ยขอบคุณเด้อคุณโฟน โอ้
เห็ดผึ่งไข่นะ โอ้
อุ้ยอายอุ้ยนี่นี่นี่อาย
ดอกกำลังงามเลย จีเต็มเลย
ไปแกง
ตัวหน่อยมัน
แกงไปแกง
เต็มเลยตัวหน่อยไต่ท้องเนาะ นี่ครับผม
แมน นี่ชีพี่
เต็มไปหมดเลย
กำลังขืนเชื่อ
เห็ดผึ่งเหลืองแกงหวานแกงแสบ
ค่ะอยู่ในแอบแอบพอดีแอบ ว้า มาอยู่ตัวละ
เครื่องตาอยู่เนาะมึงเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้โห ดอกงามเลยมันครับผม เครื่องตาอยู่เด้อพี่น้อง พอได้แกงแต่ต้องขยันย่างนิดจังหน่อย
แม่น
ไปลุยตัวเขา สาวเดือน หลายแห้งเป็นลอยๆเลยมูนี่
ปาด
สีขาวสีสีชมพูเลยสีม่วงไหม
อุ้ย อุ้ย สีขาวก็มี
สีขาวฝุ่นทั้งเจ้าเต็มเลยฝุ่น
ปาดโอ้มีคนเดียวแล้วอู้เหยียบเหยียบ
นั่นนั่นเหยียบเลยนั่งเหยียบเลยอู้หลายแห้งมือพี่น้องฝุ่นขาวๆเลยครับผมนะฝุ่น ถ้าฝุ่นเป็นสีขาว
ยังบ่ทันใหญ่เก็บไปดอกใหญ่ก่อนเนาะ
พี่ พี่ทั้งพี่แม่นหมดเลยพี่
เก็บไปดอกใหญ่ก่อนเนาะ
ทั้งพี่เป็นสีม่วงครับผมพี่ เต็มไปเบิดเลยพี่น้อง อู้ยทางไหนก่อน
เอาอีกก่อน
สีม่วงสีขาวสีม่วงกันเนาะ
สีขาว สีม่วง
อู้หลายแห้งพี่น้องหลายแห้งดี เป็นลอยๆเลยใจเต็มปลาเลย อ่อมบ่ฝนสักเดือนนางนี่แม่นหมดเลยดีผ้าเก็บไปเรื่อยๆเบิ้ลกันครับผม
มาเร็วมาเร็ว ตัวน้อยเก็บไว้
ดอกกำลังงามเลยเนาะ
พอดีเลย
อุ้ยเบิ่งคุณ
อุ้ยทุกปีจะได้
เอาเลยนางเก็บเลยเก็บเลยเป็นห่วงเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเฮ้า หลายดีครับผม
อุ้ยนี่ไอ้เนี่ย เห็นเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยสั่นอยู่เด้
บ่คือบ่ฝันว่าสิพอหลายปานนี้เนาะ
แม่นจ้ะ นี่เลือกเอาเด้อ นี่
คำพอดี
ทำ
พี่นางแม่นหมดเลยพี่พี่เรื่องแม่นพี่อุ้ยหน่อยไหม มันเหยียบเหยียบเหยียบไม่ขาเลย
เหยียบ โอ้ยพอดีเลยนี่
มันงามเลย
แม่นจ้ะ ตัวนี้เอาไว้เนาะ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
อุ้ยหลายแห่งหลายแห่งหลายแห่งพี่น้อง
เดี๋ยวเอาแต่ดอกใหญ่ๆเพิ่นก่อน
เต็มไปหมดเลย
โอ้ย
เต็มไปหมดพี่ ทั้งม่วงทั้งขาวอยู่ในกันเลยบัดนี้
เลือกเหยียบ น้อยมีเอาใหญ่ๆเนาะ
แม่นเหลืองยังไงเลยนะ
เม็ดหยังสีขาวนี่ฮะ
เพิ่งขมเพื่อน
นี่ ขมอยู่บ่
แม่น
แม่นหวานหรอบ่เฮ้ยไอ้
จากตรงซีมเบิ่ง
นี่
อุ้ยเต็มเลยเป็นภูเขาเลยพอดอกไง อือหลายแห่งเลย เป็นภูเขาเลยครับผมพี่พี่
สีขาวก็มี ท่านหยังสีขาว
พี่ พี่
ใช่ละคอยไปทางไหน
นี่นั่งเขาได้บ่ล่ะ
โอ้ย มันสีใหญ่กว่านี้อยู่ได้นี่เอาไว้เอาไว้เพิ่นไง ไป
พุ่นพุ่นอีกพุ่นนั่งพุ่น
อุ้ย
หลายแห่ง
ไป เอาอยู่ในห้องเขา
อ่ะพี่น้องลุ้นไปในกันครับผมหลายไปเรื่อย อุ้ยดอกน้อย ดอกไงเนาะ
เก็บไว้แม่
หน่อยแห้งครับผม โอ้ย
โอ้ย มาแล้วมาแล้ว
อวบขนาดเลย โอ้ยยาวไปถึงคุณเลย อือ หน่อยแห้งมานั่ง
จ้ะ อู้นั่น เอาไว้บ่
หน่อยแห้งหน่อยแห้งเนาะ
เอาไว้เนาะ เอาไว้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 อื่นมาเก็บอุ้ย
หลายแห้ง
ผม
โอ้โห
อุ้ยอายแล้วเนี่ยเป็นจุ่มเลยอาย
อุ้ยขาแห้ง ไม่ได้เอาแต่ดอกไง
เอาจะดอกไง
หลายแห้งดอกหน่อยเอาไปบ่ได้เด้อครับผมหน่อยแห้งโพด
เอาไว้มาเอาอื้อ นี่นี่
เต็มไปเบิดเลยเนาะ
เป็นยังหน่อยอยู่
อุ้ยบ่นี้หลายแห้ง
นะ
เต็มไปเบิดเลยพี่น้อง
อันนี้ได้เลยพอดีเลยนี่
แม่นนี่รุ่นนี้ได้เบิดเลยนี่
แมน ขาสูงแล้วเนาะ
อุ้ยนี่ใส่พุ่มใหม่ก็มี
โอ้โห
หลายโพด นี่
อุ้ย
ขาต้นไม้
ขาตัวไหน เลือก ว่าอันนี้เด็กน้องเดี๋ยว เก็บแบบมันๆเลยจ้า โอ้ยโอ้ย
ทั้งผีเอาไว้บ่นาง
โอ้ยเอาไว้ก่อนไอ้
หน่อยแห้งบ่
อืม
อุ้ยเบิ่งครับผมผม
โอ้ย
ทั้งโพนก็มีนางผม ถ้าหน่อยบ่หน่อยแห้งนี่โอ้โห
อันนี้ไหวไหวไหว
หลายแห้งอีหลี
นี่ นี่ห่มเดียวเอง
บ่ทันหมดเนาะเสาเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
อู้หลายแห้งพี่น้อง กลับแล้วเนาะนางเนาะ
จ้ะ
ไปบายแล้วครับผมเดี๋ยวกลับบ้านก่อนพี่น้อง ยอดได้ยอดมันบ่นี้เนาะ
สุดยอดเลย
เห็ดผึ่งเข้า เห็ดผึ่งขมอู้หลายเห็ดเนาะเริ่มออกแล้วครับผม
แม่นค่ะ
กำลังสิเริ่ม แต่ก็บ่ทันหลายปานใดเนาะกำลังเริ่มแล้วครับผม ต้องขยันย่างสิได้กินอยู่ครับผมได้เก็บอยู่
แม่นค่ะ
ออกทั่วป่าไปหมดแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บายแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า